สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nam Nami Channel สาวไทยในต่างแดนค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะนัมมี่ตั้งใจจัดทำขึ้นเพื่อสาวไทยในฟินแลนด์โดยเฉพาะเลยค่ะ รวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์นะคะ เพื่อนๆเคยเป็นกันบ้างไหมคะ บางครั้งเรามีความรู้สึกว่า เหนื่อย ท้อ เครียด มองไปทางไหนก็มีแต่ความมืด จะออกไปข้างนอกก็หนาว บางครั้งไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากพูดกับใคร อยากอยู่คนเดียว เคยเป็นกันบ้างไหมคะ ดังนั้นนัมมี่จึงอยากจะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบตัวเองว่าเรามีภาวะโรคซึมเศร้าแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่านะคะ โดยนัมมี่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับเว็บไซต์ Mielenterveystalo นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ทางกรมอนามัยของประเทศฟินแลนด์ค่ะ ซึ่งเราสามารถ search คำว่า Mielenterveystalo ใน Google ได้เลยนะคะ จริงๆ เว็บไซต์นี้ไม่ได้มีแค่การสำรวจภาวะโรคซึมเศร้าเท่านั้นนะคะ แต่มีการสำรวจภาวะสุขภาพจิตของตัวเองจากหลายๆอาการเลยนะคะ อย่างเช่น การย้ำคิดย้ำทำ อาการแพนิค อาการตื่นตระหนกกลัวจนเกินไป หรือแม้กระทั่งภาวะการรับประทานอาหารที่ผิดปกตินะคะ อย่างเช่น การที่เราทานอาหารไปแล้ว เราจะต้องล้วงคออ้วกออกมาอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนหลังจากที่เราเข้าไปหน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเลือกที่คำว่า Itsearviointi นะคะ เป็นการสำรวจสุขภาพจิตด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งในนั้นก็จะมีหลากหลายหัวข้อเลยนะคะ ที่ให้เราสามารถสำรวจสุขภาพจิตได้ด้วยตนเองค่ะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่ค่อยถนัดภาษาฟินนิชนะคะ นัมมี่ก็อยากจะแนะนำให้ขอร้องแฟน หรือสามีหรือเพื่อนก็ได้ค่ะ มาช่วยแปลให้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเราต้องทำเองจริงๆ คือไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ เราก็สามารถเลือก Copy ข้อความแล้วไปแปลภาษาใน Google ได้นะคะ หลังจากที่เราตอบคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดที่คำว่า Laskea Tulos ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการนับคะแนนรวมค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำคะแนนที่เราได้มาเปรียบเทียบในตารางที่แจ้งขึ้นมานะคะ ว่าอาการของเราเนี่ยมันอยู่ในภาวะไหนค่ะ อันดับแรก Vakava masennus นะคะ เป็นภาวะซึมเศร้าที่รุนแรง อันดับที่สอง Kohtalainen masennus เป็นภาวะซึมเศร้าในระดับปานกลาง อันดับสาม Lievä masennus ซึ่งเป็นซึมเศร้าเล็กน้อย หรือ Ei masennusta ไม่มีภาวะซึมเศร้าเลยนะคะ ถ้าหากหลังจากการสำรวจด้วยตนเองแล้วเราพบว่าเรามีภาวะอาการโรคซึมเศร้าแทรกซ้อน เราควรที่จะพบแพทย์นะคะ เราสามารถโทรไปจองเวลาเพื่อที่จะพบแพทย์ได้เลยค่ะ จริงๆน้ำมี่อยากจะบอกว่าการที่เราไปพบจิตแพทย์ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นบ้านะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายด้วย มันเป็นเรื่องที่เราควรจะทำด้วยซ้ำ หากเราปล่อยให้อาการของเราเป็นมาก มันจะสายเกินแก้นะคะ ดังนั้นการไปพบจิตแพทย์เป็นทางออกที่ดีค่ะ น้ำมี่จึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพจิตของเราให้ดีนะคะ อีกหนึ่งวิธีที่น้ำมี่คิดว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ คือการไปพบจิตแพทย์ที่เมืองไทยค่ะ เพราะว่าเป็นภาษาเดียวกันกับเรานะคะ หากเรามีกำลังพอที่จะจ่ายค่าจิตแพทย์ในโรงพยาบาลเอกชนที่ประเทศไทยนะคะ นี่อีกทางหนึ่งที่น้ำมี่ค่อนข้างที่จะแนะนำค่ะ เพราะว่าเป็นภาษาเดียวกันกับเราค่ะ ค่อนข้างที่จะเข้าใจกันง่าย อีกอย่างการบริการค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องใช้เวลานานในการค้นพบตัวเอง ในการดูแลสุขภาพจิตของตัวเองค่ะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า หรือโรคทางสุขภาพจิตใดๆก็ตามนะคะ แต่อย่างน้อยน้ำมี่ก็อยากจะแนะนำให้เราเราทุกคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ได้ไปดูแลสุขภาพจิตของเราบ้างนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้น้ำมี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็หากใครมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรสามารถถามเข้ามาได้เลยนะคะ น้ำมี่ยินดีตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องลากันก่อนนะคะ บ๊ายบาย